ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ขณะที่นางนลินเงินนามหรือป้าถอน เพื่อนสนิทของลุงพลเปิดใจว่า จากที่ลุงพลไลฟ์สดใช้คำไม่สุภาพกับชาวบ้านแบบนั้น ตนได้ฟังแล้วก็รู้สึกไม่ดี มองว่าเรายังอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านกกอกแห่งนี้อีกนาน ถ้าเรา ไม่พูดโต้ตอบจะเป็นการดีกว่า สำหรับตนนั้นไม่ชอบความรุนแรง เห็นคลิปแล้วก็เสียใจแบบบอกไม่ถูก แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรที่ต้องท้าชกต่อยกัน ใจจริงอยากให้ทั้งสองฝ่ายหยุดตอบโต้กันมากกว่า บางทีพูดไปมันไม่มีเหตุผล เหมือนพูดลอยๆ พูดให้เราด่ากันเอง ส่วนตัวมองว่าถ้าลุงพลเงียบได้ก็ควรเงียบ ตนยังรักลุงพลอยู่ห่างๆเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม และไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว โดยส่วนตัวไม่ได้พูดคุยกับลุงพล ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน และตนก็ไม่ได้ไปที่บ้านลุงพล เพราะกลัวกระแสตีกลับ อย่างไรก็ตาม ตนมองว่าลุงพลเปลี่ยนไปเยอะมาก หากเทียบกับความเป็นลุงพลก่อนน้องชมพู่จะหาย ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ขายเพื่อน แต่เป็นความเห็นส่วนตัว ด้านนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลากล่าวว่า จากเหตุที่ลุงพลไลฟ์สด บอกให้บูมน้อยเข้ามากราบเท้าขอโทษนั้น ที่ผ่านมาลุงพลเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน นิสัยไม่ได้เป็นแบบนี้ ตนคิดว่าที่ลุงพลนิสัยแบบนี้น่าจะเป็นเพราะพ่อปู่ปริจิตตะ หรือเจ้าแม่โสระพี เข้ามาสิงตัวลุงพลหรือไม่ เพราะหากย้อนเวลากลับไป จะเห็นว่าลุงพล คนเดิมเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก และใครๆก็เมตตาใครๆก็เอ็นดู ส่วนคำพูดที่ลุงพล ไลฟ์สดด้วยภาษาหยาบคาย ตนมองว่าน่าจะเป็นภาษาของ พ่อปู่ปริจิตรหรือเจ้าแม่โสระพีไม่ใช่ตัวตนของลุงพลที่พูด คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะใช้ภาษานี้พูดคุยกันสำหรับเรื่องที่ลุงพลไปท้าชกต่อยกับบูมน้อย เรื่องนี้ตนคิดว่าไม่น่าจะใช่ลุงพลเช่นกัน ตนยังคิดเหมือนเดิมว่าเป็นพ่อปู่ปริจิตรหรือเจ้าแม่โสระพีสิงร่างและท้าบูมน้อยต่อย เชื่อว่าลุงพลน่ะไม่ใช่คนก้าวร้าว เพราะตั้งแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เข้ามาลุงพลก็เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามถ้าลุงพลพูดเองจริงๆว่าจะขอท้าต่อยกับบูมน้อย ลุงพลควรไปท้าคนที่รูปร่างพอดีกันน่าจะดีกว่า เพราะบูมน้อยเป็นคนตัวเล็กกว่าลุงพลเยอะมาก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลท้าต่อย ลุงพลเดือด ขึ้นมึง ขึ้นกู ท้าต่อยยูทูบเบอร์ หมอปลาหวั่น ผีพญานาคสิง ซัด มวยคนละรุ่น ความคืบหน้าล่าสุดกรณีนางสร้อยสุดา ชัยสัตว์แม่ยายของบูมน้อยร้อยเอ็ดอดีตยูทูบเบอร์บ้านลุงพลถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ถนนเส้นมุกดาหารยโสธร หมู่บ้านกุดโจดตำบลสวาดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมากระทั่งอุบัติเหตุดังกล่าวถูกโยงกลายเป็นข้อพิพาทระหว่าง บูมน้อยร้อยเอ็ดกับลุงพลเพราะลุงพลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านช่องส่วนตัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากเวรกรรมที่ ก่อนหน้านี้บูมน้อยเคยไลฟ์สดต่อว่าตนกับป้าแตนหรือไม่ กระทั่งบูมน้อยร้อยเอ็ดออกมาตอบโต้ว่ากรณีแม่ยายของตนประสบอุบัติเหตุเพราะตนนั้นไปด่าลุงพลนั้นตนมองว่าไม่เกี่ยวข้องกันเพราะมียูทูบเบอร์หลายช่องวิจารณ์พฤติกรรมแย่ๆของลุงพล แต่ก็ไม่เห็นมีพ่อแม่ใครที่ประสบอุบัติเหตุตนก็อยากถามกลับไปว่าลุงพลและป้าแตนว่า ถ้ามีคนในครอบครัวลุงพลประสบอุบัติเหตุเป็นเพราะเวรกรรมของลุงพลใช่หรือไม่ตนมองว่าการที่ลุงพลออกมาพูดถึงตนแบบนั้นน่ะเป็นเพราะโกรธที่ตนออกมาปกป้องป้าถอนมากกว่า ล่าสุดนะครับ 30 มีนาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชัยพลวิภาหรือลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ได้ออกมาตอบโต้ว่าแน่จริงบอกชื่อนามสกุลจริงไปเลยไม่ต้องใช้ตัวย่อถ้าจะเล่นของใหญ่ จัดไปเลยลุงพลไม่ว่าเป็นบุคคลสาธารณะครับ ยอมรับได้ทุกอย่างครับ ลุงพลยังกล่าวอีกว่าไม่ต้องพูดอ้อมค้อมไม่ต้องพูดพาดพิงลูกชายผม ลูกชายผมจะเล่นเกมมันก็ไม่ได้หนักหัวใครเก่งจริงมาเห่าอยู่ที่บ้านนี่มา ป้าตอน่ะไม่ใช่หมานะที่ต้องเห่าฝากบอกด้วยคุณมันเก่งแค่ในโซเชียลนี่แหละนะ เก่งจริงมาจอดรถหน้าบ้านผมมานั่งคุย มาเปิดโต๊ะนั่งคุยกันเลย นอกจากนี้ลุงพลยังกล่าวท้าทายช่วงหนึ่งว่าถ้าแน่จริงน่ะถ้านักเลงพอถ้าเป็นลูกผู้ชาย มึงยืดอกมาเลย อกมึงกี่ศอกมึงมาวัดกึ๋นกับกูนี่ มึงอย่าเห่าอย่างเดียวมึงเก่งจริงมึงถือนวมมาเลยเอานวมคู่มาด้วย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากรายการถามสุดซอยได้สัมภาษณ์แม่น้องชมพู่และหมอปลาซึ่งคำถามมีดังนี้ครับแม่น้องชมพู่บอกสื่อว่าดีใจมากหมอปลาตาสว่างแล้วใช่ไหมแม่ชมพู่ตอบว่า แม่บอกว่าดีใจมากที่หมอปลามาหมอปลาเป็นคนที่ มีชื่อเสียงครั้งหนึ่งเขาเคยรู้สึกแย่ๆกับเราแต่เขาเป็นผู้ใหญ่เขากล้ามาที่บ้านเราทั้งที่เราน่ะติดป้ายว่าไม่ต้อนรับหมอปลาแต่เขาก็มาคำถามถัดมาสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้าง แม่ชมพู่ตอบว่า เข้มแข็งขึ้น แต่หงอยบ้างน่ะตอนเพจผ้าล้มไม่คิดว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้ด้วยความที่หมอปลามีชื่อเสียงพี่น้ำฟ้าพี่อุ๊บทำให้ยอดขายขึ้นมาเหมือนเดิม ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะหมอปลาตอบว่า เมียผมน่ะอุดหนุนไปเป็นหมื่น คำถามถัดมาความคืบหน้าคดีตำรวจว่ายังไงบ้างแม่น้องชมพู่ตอบว่ามีติดต่อมาเรื่อยๆเป็นระยะแต่ไม่บอกนะ ไม่อยากโกหกบอกไม่ได้นะคะคำถามถัดมา มีอะไรอยากพูดกับหมอปลาไหม แม่น้องชมพู่บอกว่า ขอบคุณหมอปลาที่กลับมาบ้านเราอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้จะรู้สึกไม่ดีกับหมอปลาแต่ก่อนที่เรารู้จักกันน่ะแม่ติดตามคลิปของหมอปลาชอบในความเฮี้ยว ตรงๆเหมือนกันนะพูดอะไรไม่ต้องแปล หมอปลาตอบว่า ก็ขอให้จับฆาตกรตัวนั้นได้เร็วๆนะแม่ ขอให้แม่น่ะและพ่ออนามัยและน้องสดิ้งรวยเงินรวยความสุขรวยสุขภาพรวย FC ตอนนี้แม่ขายผ้าอะไรบอกไปเลยแม่นางชมพู่ตอบว่า แม่ขายผ้าครามเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามทอมือเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ คำถามถัดมาพอคลิปนั้นออกไปแล้วทัวร์ลงแม่ชมพู่รู้สึกผิดไหมหมอปลาตอบว่าทัวร์ลงแม่ก่อนหน้านี้แล้วก็บอกว่าที่สังคมไม่ชอบแม่เพราะแม่ไปดูถูกบ้านเขาไง แม่ก็บอกว่าต้องไปดูอีกรายการที่เขาให้สัมภาษณ์เจตนาแม่ไม่ได้ไปดูถูกเขาเลยแต่สังคมน่ะตีความไปแบบนั้น เขาบอกว่าแม่ต้องไปดูก่อนว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่ง แม่ก็อธิบายแต่สังคมไม่เข้าใจแม่หรือบางทีแม่อาจจะสื่อสารผิดทำให้สังคมเข้าใจแม่ผิด อีกอย่างแกเป็นคนบอกไม่ถูกน่ะคำพูดคนไม่เคยออกทีวีอาจเรียบเรียงไม่ถูกหูใครแกอาจจะสื่อสารอีกอย่างคนเข้าใจไปอีกอย่างทำให้ตอนนั้นแกโดนทัวร์ลงเยอะ คำถามถัดมาวันนี้หมอปลาทำให้แม่กลับมายิ้มได้อีกครั้งขายของดีอีกครั้งใช่ไหมหมอปลาตอบว่า ผมดีใจนะ แม่บอกว่าแฟนเขาไม่เคยมีรอยยิ้มแบบนี้เลย เขายิ้ม เราก็ดีใจ แม้กระทั่งเรากับ เขานั่งบ้านป้าถอนทุกอย่างมันดี คำถามถัดมา ในความเห็นของหมอปลามองว่าคดีน้องชมพู่อีกนานไหมหมอปลาตอบว่า ผมได้ข่าวมาเยอะว่าตำรวจเอาใบให้หลายคนเซ็นรับทราบว่าสิ่งที่คุณให้การคือเรื่องจริงผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดีภาวนาจับให้ได้ก็แล้วกัน